สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มาพบมาพ้อกับมื้อนี้กะสายๆกับบรรยากาศอ้าวฮ้อนนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศร้อนมากแต่จิตใจอย่าร้อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ แล้วทุกอย่างสิเย็นนำค่ะ กะมาพบมาพ้อกับมื้อนี้แม่บัวก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็นั่งดูคลิปลูกสาวทั้งวัน เบิ่งไปยิ้มไปค่ะพี่น้องคะ เป็นอะไรที่มีความสุขของเราค่ะ ต้องเน้นคำว่าความสุขของเรานะคะ ถ้าผู้เพิ่นบ่มักนำเฮาเพิ่นสิว่าเฮาเป็นบ้า บ้ากะซ่างบ้าแล้วมีความสุขเนาะพี่น้องคะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของแม่บัวนี่นั่งเบิ่งคลิปลูกสาว มื้อนี้ตื่นขึ้นมาอีหล่าก็แต่งตัวแบบน่ารักเรียบง่ายสมกับเป็นลูกสาวแห่งชาติเนาะพี่น้องคะ ใส่ซิ่นใส่ผ้า ใส่ผ้าเสื้อลูกไม้ใส่สีขาวใส่ผ้าถุง น่ารักมากค่ะ ไปทำบุญที่วัดหนองคูนะคะ เป็นประเพณีสลากเนาะเขาเจ้าเนาะ แล้วก็อีหล่าก็ได้ไปเฮ็ดโรงทานขนม แล้วก็ไปถวายของถวายเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปถวายพระเนาะอีหล่าเฮ็ดไปกับถวายกับแม่หน่อย เห็นแล้วก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจสาธุบุญด้วยนะคะ การทำบุญมันคือนิสัย คือจิตแต่ละคนที่อยากทำนะคะ ไม่มีใครบังคับได้ แต่ว่าเฮาเห็นเฮาสาธุเฮาก็มีความสุขเฮาเบิ่งเพิ่นเฮาก็มีความสุขค่ะพี่น้องคะอีหล่ากลับบ้านมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปต่อนะคะ ไม่ได้อยู่นะคะ ไปที่โลตัสศรีสะเกษนะคะ เมเจอร์โลตัสศรีสะเกษพี่น้องคะอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยค่ะพ่อแม่พ่อแม่แม่แฟนคลับเพิ่นก็ไปรอถ่าอยู่หน้าโรงภาพยนตร์เนาะอีหล่าไปแจกตั๋วภาพยนตร์ที่พ่อๆแม่ๆเพิ่นเหมาโรงไว้นั่นล่ะค่ะ อีหล่าก็ไปแจกตั๋วชมภาพยนตร์ก็มีอีเวนต์เล็กๆหน้าโรงหนังน่ารักน่ารักค่ะพี่น้องคะแต่แม่บัวมาสะดุดอีหยังติ แม่บัวมาสะดุดที่คลิปพ่ออาชิตะค่ะ แม่บัวไปเบิ่งคลิปพ่ออาชิตะเนาะแล้วก็สิมีพ่อเอกเพิ่นเอามาลงว่าอีหล่าพ้อหมู่ว่าซั่นบัดทีนี้แม่บัวก็เลยนำไปเบิ่งคลิป มีคลิปพ่ออาชิตะเอามาลงค่ะ น่ารักมากค่ะ เพื่อนเพิ่นเจอเพื่อนสมัยเรียนนะคะ เพื่อนสมัยเรียน เพิ่นก็คือนางนี่นางอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนน่ารักอย่างหนึ่งคือมันมีพิเศษอย่างหนึ่งคือนางสิเข้าหาเพื่อนนางสิเข้าหาคนก่อน คือโดยธรรมชาติแล้วเนาะ หมู่พวกเพิ่นก็สิเห็นนี่คันหมู่เป็นซุปตาร์ปานนี้พี่น้องคะความรู้สึกคิดจากเราเองเนาะ ก็สิบ่กล้าเข้าหาเดะหมู่ก็สิอายเนาะก็สิอายก็สิเขินเขินกันว่าเถาะไปใช้คำว่าอายบ่ได้ต้องใช้คำว่าเพิ่นเขินกันเนาะพี่น้องคะเขินเขินหมู่เขินแบบหมู่ดังแหม หมู่ดังเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์แล้วเดะอุ๋งอิ๋งบ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้องเป็นเทิงดาราภาพยนตร์ กำลังสิ แสดงละคร ทีวีเนาะกำลังจะ ทีวีช่องวันก็จะมีละคร แล้วก็เป็นนักร้อง เป็นนักร้องเป็นหมอลำ มาแรงแฮชแท็กมาแรงแทบทุกเพลงที่นางร้องนะคะเป็นเพลงร้องเพลงก็ดังรำก็ม่วนคอนเสิร์ตก็หลายหมู่ดังแล้วว่าเถาะไปพี่น้องคะแม่นเราเราก็สิเขินๆ บ่แม่นว่าคำว่าอายกับหมู่กับพวกสิใช้คำว่าอายบ่ได้เนาะมีแต่คำว่าเขินเป็นแบบว่า แล้วน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กบ้านๆบ้านบ้านบ้านนี่คือบ้านที่ รู้จักสัมมาคารวะรู้จักผู้น้อยผู้ใหญ่รู้จักหมู่จักพวก และเวลาเห็นเพื่อนนี่นางก็จะรู้ว่าเพื่อนเขินนางก็เป็นฝ่ายเข้าหาเพื่อนนะคะพี่น้องคะเขาไปย่างไปหาหมู่เอาตั๋วไปแจกหมู่เป็นอิหยังที่น่ารักมากหมู่ก็สิเขินๆจักหน่อยแต่ว่าสักพักหนึ่งก็ถ่ายรูปกันเซลฟีกันสนุกสนานก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งคือเราเห็น เวของนางเห็นในเวลาที่นางทำงานนะคะ เห็นในเวลานางทำงานนางก็จะตั้งใจเต็มที่ แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเพื่อนฝูงนะคะบ่ค่อยได้พ้อหมู่ แล้วก็หมู่อีหล่านี่ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นในวงจั่งซี้แม่นบ่ค่ะเป็นพี่ๆน้องๆในวง เป็นหมู่ใหม่ว่าซั่นเถาะไปค่ะหมู่ใหม่หมู่เพื่อนใหม่เป็นเพื่อนที่ร่วมที่ทำงาน นานๆโดนๆอีหล่าสิได้กลับไปบ้านก็สิได้ไปพ้อหมู่สมัยเรียนไปพ้อหมู่ที่แบบว่าหมู่อีหลีบ่แม่นหมู่ที่ทำงานไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานนะคะพี่น้องคะ หมู่นี่ก็สิมีสองแบบเพื่อนมีสองแบบคือเพื่อนที่ทำงานก็จะแบบคบกันทำงานรู้จักกันเพราะทำงานแต่ว่าหมู่อยู่บ้านเกิดอีหลีนี่คือหมู่เรียนหนังสือเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันมา มันเป็นบรรยากาศที่น่ารักเป็นอะไรที่แบบว่าพอนางไปอยู่นำจั่งซั้นแล้วไปอยู่ในกลุ่มหมู่แล้ว เพิ่นเบิ่งคือมีความสุขหลายพี่น้องคะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งที่มีชีวิตชีวาทุกวันแต่ว่าเวลานางไปอยู่กับเพื่อนเนี่ย นางจะเหมือนไปเติมให้เพื่อนและเติมให้ตัวเองคือ เพิ่นบ่เฮ็ดให้หมู่เขินเพิ่นเข้าไปหาหมู่เองมันเป็นอะไรที่เอ็นดูมากค่ะพี่น้องคะ แล้วนางก็ทำตัวแบบธรรมดามาก ไม่เคยเปลี่ยนสำหรับอุ๋งอิ๋งคนนี้นะคะอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนี่แม่บัวเบิ่งมาเกือบ3 ปีแล้วพฤติกรรมกิริยามารยาททุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่เวลาจะถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ นางก็จะไม่ยืน นางจะนั่งขนาดนั่งเก้าอี้เสมอผู้ใหญ่ก็จะแทบจะไม่นั่งค่ะนางจะนั่งกับพื้น มันเป็นอีหยังที่เฮ็ดให้เราเห็น ใน วิถีชีวิตของนาง แล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นชีวิตที่น่าจดจำน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างสำหรับเด็กยุคใหม่ในสมัยนี้นะคะ เด็กน้อยบางคนแทบสิย่างท่วมหัว พ่อๆแม่ๆก็สิฮู้อยู่ คือไม่ใช่ว่าเด็กที่เดินข้ามผู้ใหญ่ไม่รู้ความนะคะ บางทีเขาอาจจะแบบโดนเลี้ยงมาคนละแบบ เด็กบางคนโดนเลี้ยงมาให้แบบกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำ ก็จะเป็นเด็กกล้าเด็กแบบกึ่งฝรั่ง เด็กบางคนก็ถูกเลี้ยงมาในสังคมที่บ้านๆพ่อๆแม่ๆนับถือผู้หลักผู้ใหญ่จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ การแสดงความนอบน้อมถ่อมตนเคารพนบนอบ มันก็สิมาจากพื้นฐานของครอบครัวนะคะ อย่างเช่นน้องอุ่งอิ๋งนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกงานทุกงานทุกที่ที่นางไป แล้วก็แม้แต่เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ แม้แต่เข้าไปหาเพื่อนฝูงอย่างที่แม่บัวเห็นวันนี้ประทับใจมาก แล้วเห็นน้องๆเพื่อนน้องอุ่งอิ๋งเนาะนางก็จะอายๆเพื่อนตอนแรกๆเนาะ นางก็จะอายๆแล้วก็แต่มีความสุข ถึงจะอายถึงจะเขินแต่ก็มีความสุขนะพี่น้องคะ เอ้า ถ้าแม่นเฮา เฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะหมู่ดังกะด้อย่างมาหาเฮาแบบว่าบ่ถือตัวเลยเนี่ย เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็แม่หน่อยเคยพูดว่าน้องอุ่งอิ๋งจะมีเพื่อนน้อยมาก เพราะว่าเลิกเรียนมานางก็สิอยู่กับพ่อกับแม่ แสดงว่าเพื่อนนี้คือเพื่อนกลุ่มที่อยู่โรงเรียนจริงๆ เรียนด้วยกันจริงๆนะคะ พี่น้องคะ เห็นแล้วก็ขอให้น้องมีความสุขแบบนี้ สดใสแบบนี้ แล้วก็ดีใจอบอุ่น แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่อิ่มบุญ อิ่มบุญอิ่มใจทั้งวันเลยค่ะ พี่น้องคะเบิ่งลูกสาวไปยิ้มไปพ่อเอกเพิ่นก็สิขยันเอาภาพต่างๆมาให้ลงเนาะ โดยเฉพาะจะมีภาพหนึ่งที่น้องอุ่งอิ๋งจูงคุณยายขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ พี่น้องคะคุณยายที่ไปถ่ายรูปอยู่หน้าอีเวนต์เนาะไปรับบัตรอยู่หน้างานเพิ่นเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ เห็นแล้วก็อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจค่ะ มื้อใหม่สิมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะสิมาโซเลเรื่องลูกสาวใหม่ ก่อนจากกันคลิปนี้ก็ฝากช่องน้อยๆของแม่บัวในเด้อค่ะเด้อชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า